สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เดินทางมาที่บ้านลูกค้าที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ติดภารกิจกันนิดนึงเลยเดินทางมาถึงบ้านลูกค้าช่วงค่ำนะคะ ก็จะขออนุญาตสัมภาษณ์พูดคุยกับทางลูกค้าถึงความประทับใจที่เลือกโชคอนันต์นะคะ ว่าในส่วนการดูแลหลังการขายแล้วก็การใช้งานเป็นยังไงบ้าง เรามาฟังเสียงลูกค้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลองใส่งานแล้วเนาะจ้ะ
ลองใช้งานแล้ว
ค่ะเป็นยังไงเนี่ยค่ะไปค้น
ก็ดีทุกอย่าง
ค่ะ ดีทุกอย่าง แรงดีบ่รถแรงดีบ่จ้ะ
แรงครับแรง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 
แรงดีบ่ตอนนี้เป็นรุ่นจักตันค่ะลูกค้า
แปดถึงสิบตัน
ค่ะแต่ถึงสิบตันโอ้แต่ว่าบ่ดำเนาะเดี๋ยวปีหน้าไปติดดำเด้อจ้ะ
บ่ดำบ่ดำ นี่แหละบ่ดำ
<laughs> ปีหน้าไปติดดำ
ปีนาก็ได้ดำดอก
จ้ะใส่บรรทุกประมาณจักตันค่ะที่ลูกค้าใส่มานะคะ
เก้าตันสาม
เก้าตันออกให้เป็นยังไงจ้ะเวลา
ให้ก็สบายบ่เป็นบ่มีปัญหาหยัง
เอารถคันนี้เขาเคยมีบริการ service กันจักเที่ยยังค่ะ
ก็โทรถามเรื่อง
ก็ทำ
เรื่องเขาเกียร์ยาก
อ๋อ เขาเกียร์ยากเนาะ
เรื่องไปขันน็อตสามเกี่ยวนั่นล่ะ
จ้ะ ค่ะสร้างเขาก็ให้การการไหนปรึกษาดีเนาะค่ะ
ดีครับดี
จ้ะก็คือตอนนี้ก็บ่มีปัญหาหยังแล้วเนาะจ้ะลูกค้า
บ่มีบ่มี
ค่ะกะมื้อนี้ลูกค้าเอิ้นมารับเงินเพิ่นเด้เนี่ยเพิ่นฮอดมือปุ๊บเพิ่นตรงอย่างขนาดเลยฮอดมือมาเอาเงินเด้อว่าซั่นว่า จ้ะกะจังได๋ขอขอบคุณลูกค้าเด้อค่ะ ที่ที่มอบโอกาสให้โชคอนันต์ได้ ดูแลรับใช้นะคะจังได๋ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นขึ้นไปหลายๆกว่าเก่าเด้อจ้ะค่ะเดี๋ยวจังได๋มื้อเปิดสาขาเดี๋ยวเรียนเชิญลูกค้าไปนำเด้อจ้ะไปเปิดสาขาไปอันอวยพรให้กันแน่ให้ร่ำซ้ำให้มีงานมีเงินหลายๆจ้ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะ